ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แฉขบวนการออกสปกโดยมิชอบเปลี่ยนสปกเป็นโบรกเกอร์ค้าที่ดินรัฐก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการออกโฉนดนะครับการออกสปกเป็นโฉนดเนี่ยประชาชนหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วนะครับการแปลงสปกเป็นโฉนดเนี่ยเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรไม่ใช่โฉนดที่ดินเหมือนที่ปกติประชาชนหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าการออกการออกเอกสารสปกเนี่ยเพื่อจุดวัตถุประสงค์ตามนโยบายก่อนนะครับตามนโยบายของสปกเนี่ยนะครับเป็นนโยบายที่ดีผมย้ำนะครับนโยบายการออกที่ดินสปกของนะครับสปกเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีนโยบายเพื่อต้องการให้ประชาชนมีพื้นที่ทำมาหากินมีพื้นที่ประกอบสัมมาอาชีพมีพื้นที่อยู่อาศัยแต่ แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นช่องทางให้กับพวกกลุ่มนายทุนกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มนักการเมืองได้ครอบครองทรัพย์สมบัติของชาตินะครับ ได้ครอบครองผืนแผ่นดินของรัฐหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นข้อสงสัยเพราะวันนี้การออกเอกสารของสปกกลับกลายเป็นว่า ใช้นอมินีบริษัทใหญ่ๆนะครับออกให้กับเจ้าของบริษัทก็มีหลายๆอย่างเป็นแบบนั้นนะครับหลายๆอย่างเป็นแบบนั้นและหลายๆคนยังไม่เข้าใจเรื่องของการโฉนดจากสปกเนี่ยนะครับเป็นโฉนดเนี่ยเพียงเพื่อให้การซื้อขายเพียงเพื่อให้การเปลี่ยนมือได้หรือเปล่านะครับแต่มันไม่สามารถเอาไปจำนองจำนำกับธนาคารนะครับที่เป็นธนาคารเอกชนหรือเป็นธนาคารอื่นๆได้เนี่ย แต่มันสามารถเปลี่ยนมือได้เอาไปจำนองจำนำกับเอกชน นะครับกับนายทุนกับผู้มีอิทธิพล นะและเปลี่ยนมือตรงนั้นได้หรือเปล่าอันนี้เป็นช่องทางที่ให้นะผู้มีอิทธิพลนักการเมืองและนายทุนได้ครอบครอง ที่ดินของรัฐหรือเปล่านะครับหรือเปล่าและก็ตอนนี้มันก็มีขบวนการที่บอกว่าวันนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ผมเองสมมติผมเองเนี่ยไม่ได้อยากทำอาชีพเลยไม่อยากทำเกษตรกรเลยแต่อยากเอาที่ดินไปขายผมก็ไปลงว่าผมยังไม่มีที่ดินทำมาหากินเลยผมต้องการที่ดินพอได้ที่ดินมาผมก็เอาที่ดินนั้นไปนะครับไปจำนองกับนายทุนไปขายฝากกับนายทุนไว้อะไรไว้เพื่อเอาเงินมาแต่ผมก็ไม่คิดจะไปถ่ายคืนเพราะผมไม่คิดจะทำมาหากินอยู่แล้ว เป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือเปล่าเป็นการทุจริตแบบนี้หรือเปล่าอภิชาติกล่าวว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมารายพรรคการเมืองรวมถึงพรรคก้าวไกล ได้ความสำคัญกับปัญหาที่ดินมีการนำเสนอนโยบายที่ดินที่นะครับมุ่งนะครับส่งเสริมให้ประชาชนมีที่ดินเป็นของตัวเองรัฐบาลก็เช่นกันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังดำเนินนโยบายเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรช่วงที่ผ่านมารัฐบาลพยายามโฆษณาป่าวประกาศว่าจะยกระดับนะครับสิทธิของสปกนะครับ ขึ้นเป็นที่ดินเป็นขึ้นเป็นโฉนดเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงในที่ดินมากยิ่งขึ้นซึ่งประเด็นนี้ตนและพรรคก้าวไกลเห็นด้วยในหลักการเห็นด้วยในหลักการนะครับแต่เมื่อมาดูวิธีการและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับทำให้สงสัยในการดำเนินนโยบายนะครับนี้หลายประเด็น เรื่องแรกเลยคือนโยบายนี้ไม่ได้ตรงปกแม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะย้ำชัดเจนว่าโฉนดเพื่อการเกษตรไม่ใช่โฉนดที่ดินแต่ปัญหาคือที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่างหากที่เที่ยวไปโฆษณานะ แบบพูดไม่หมดว่าจะเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดทำให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจผิดว่าโฉนดเพื่อการเกษตรคือโฉนดที่ดิน นะครับบอกชาวบ้านว่าการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดแล้วจะโอนได้เอาไปค้ำประกันกับธนาคารได้ เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้พี่น้องประชาชนหลายพื้นที่พอได้ยินแบบนี้ก็พากันเอาสปก.เนี่ยครับ ไปเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดง คิดไปแล้วว่ากำลังจะได้กรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับประมวลกฎหมายที่ดินแต่สุดท้ายก็พบว่านโยบายนี้ไม่ได้ตรงปก เพราะสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคือแค่นะครับ แต่สิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรทำก็คือแค่ไปแก้ประกาศกฎกระทรวงเพื่อให้โอนที่ดินสปก.กันได้เท่านั้น ส่วนที่รัฐมนตรีบอกว่านะครับเพิ่มมูลค่าของที่ดินโดยให้ธกส.ประเมินราคาเพิ่มได้หรือเป็นทรัพย์สินค้ำประกันได้ก็ยังนะครับต่อรองและดูผลหลังจากว่า ก็ยังต้องรอดูผลหลังจากนี้ว่าธนาคารจะว่าอย่างไรนอกจากนี้นะครับสิทธิอื่นก็เหมือนกับสปก.เดิมเพียงแต่เรียกใหม่ว่าโฉนดเพื่อการเกษตรเพราะฉะนั้นบอกได้ว่าโฉนดเพื่อการเกษตรหรือกับสปก.มันคล้ายคลึงกันแต่คำถามคือ มันสามารถมีมูลค่าแล้วเอาไปจำนองจำนำกับนายทุนได้หรือเปล่าและสุดท้ายมันจะเปลี่ยนมือไปอยู่ที่นายทุนหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากตรงนี้ต่างหากที่เราต้องติดตามและเราต้องคุยกันเรื่องนี้เพราะตอนนี้นะครับเรื่องของสปก.นะครับไปรุกล้ำพื้นที่และการออกเอกสารสิทธิ์สปก.เนี่ย มันมีอะไรที่เป็นพิรุธอยู่และยังไม่มีการดำเนินการใครและไม่มีเจ้าหน้าที่เอาผิดอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ